Z900 Special Edition ครับ จดทะเบียนปี 2018 เลขไมล์เพียง 20,000 กว่ากิโล มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มครับ จัดแต่งอะไรบ้าง สวยขนาดเลขไมล์แท้ไหมมาชม เห็นไหมมาเลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาฮะ 29,751 กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันจอเดินไมล์คันนี้สวยใสเหมือนใหม่ครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน คันนี้มาพร้อมกับชุดกันสะบัดแต่งจาก YSS ครับ หัวโช้คสวย มีรอยขาดเล็กน้อยตามการใช้งานนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวอักษรมีเลือนลางบ้างเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานเช่นเดียวกันนะครับปลอกแฮนด์เดิมครับ กระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์มือเบรกเดิม ไม่คดไม่งอนะฮะกระปุกมันเบรกไม่มีรั่วซึม ประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆ ไม่มีละลางครับ กุญแจชิปคันนี้ครบ 2 ดอกครอบถังเดิมสวยครับน็อตเดิมฝาถังสวยครับแทบไม่มีริ้วรอยเลยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบสติ๊กเกอร์กันรอยถังจากศูนย์มีมาให้ด้วย กันรอยด้านข้างก็มีมาให้ครับ ตัวถังไม่มีบุบลักยิ้มนะครับเบาะนั่งแต่คนเป็นหนังเดิมเบาะซ้อนมีไหมวินเบาะซ้อนเดิมมีให้ด้วยคันนี้มาพร้อมกับฝาครอบเบาะหลังแต่งนะฮะมาด้านหน้าครับคันนี้ มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งเป็นแบบ LED ครับโคมไฟหน้าเดิมครับมีรอยหินบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานครับบังโคลนหน้าเดิม ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวครับยางด้านหน้าครับนี่ฮะจาก Continental สภาพอยู่ที่ประมาณ 80% ครับขอบล้อด้านหน้านะครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับคันนี้มาพร้อมกับกันล้มล้อหน้าเดิมแต่งนะฮะเลยครับกระบอกโช้คสวยนะครับคาลิปเปอร์เดิมสวยครับไร้ริ้วรอยนะครับการ์ดหม้อน้ำนะครับเป็นของแต่งนะฮะคันนี้คอท่อสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับชุดไฟลิ่งด้านขวาครับโลโก้ตัว Z อยู่ครบสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนหรือแตกร้าวฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวกันล้มคาดเครื่องสวยครับกันแข้งด้านข้างครับเดิมฮะตัวแข้งเนี่ยบอกว่าไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยพักเท้าด้านขวาครับไม่มีแตกหักครับขาเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งทรง AR ครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งคันนี้ ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุดนะฮะสวิงอาร์มด้านขวาไร้ริ้วรอยนะครับจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับขอบล้อด้านหลังคันนี้สีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับหุ้มด้วยยางจาก Continental สภาพยางหลังอยู่ที่ประมาณ 70% นะครับท้ายสั้นแต่งนะครับไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนมาฝั่งซ้าย นี่ครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบพักเท้าด้านซ้ายครับไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับกันล้มคาดเครื่องเดิมสวยฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาว แฟริ่งด้านซ้ายครับโลโก้ตัว Z อยู่ครบสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวเช่นเดียวกันครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้านะครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยสัมผัสด้านขวานะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับเอาละคันนี้เราเปิดราคาครับไว้อยู่ที่ 179,000 บาทเท่านั้นครับดาวน์เริ่มต้นเพียง 8,000 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างครับ รับได้เทิร์นบิ๊กไบค์รถเล็กทุกรุ่นใครหาอยู่สำหรับ Z900 SE ราคาเบาๆคันนี้ตอบโจทย์ของแต่งจัดเต็มแล้วเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ